อ่าเลขเจ็ดใช่ไหมเลขห้านะสวัสดีคุณอัมพันธ์ด้วยครับ แม่อ่าคุณแม่ป๊อก อ่าโอ้ย อ่ากี่เลขแล้วเนี่ย เอ่อส่วนมากส่วนส่วนมากนะ ผมดูแบบเปิดๆนะ อ่าทุกคนช่วยกันพิมพ์เลขเด่นเลขดังให้ผมหน่อย หนึ่งถึงศูนย์อ่าประมาณศูนย์ถึงเก้านะครับเลขศูนย์ถึงเลขเก้าทุกคน คิดว่าเลขอะไรดังที่สุดครับ รัฐบาลงวดนี้ทุกคนคิดว่าจะเป็นเลขอะไรนะเออเลขที่ดังที่สุดหนึ่งฮอตเก้าเออประมาณศูนย์ฮอตเก้านะครับนะพิมพ์เข้ามา หรือมีเลขเป็นคู่ๆก็พิมพ์ขึ้นมาได้ ตอนนี้นะครับนะเลขเจ็ดค่อนข้างที่จะมาแรงนะบอกเลย เลขเจ็ดกับเลขแปดค่อนข้างที่จะมาแรง นะครับนะเนื่องอ่าเนื่องจากอาจอาจจะเป็นเพราะเลขเจ็ดมันอ่าเลขเจ็ดมันออกมาเจ็ดสองอ่ะเนาะนะครับนะหลายๆท่านก็คิดว่ามันจะมาอีกนะครับนะอาจจะเป็นเจ็ดอะไรล่ะเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับ อ่าอันนี้จากคุณแอปเปิลนะครับแปดเก้านะอ่าคุณแม่นิพานะครับสองศูนย์ชอบห้าค่ะ ได้เลยหกต้องมาได้ครับได้ครับ ยินดีต้อนรับนะ แชร์ได้เรื่อยๆครับทุกคนจ๋าแชร์ได้เรื่อยๆเลย แชร์ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ามากันหรือยังหกต้องมานะ รัฐบาลงวดนี้ออก ออกวันที่เท่าไหร่ รัฐบาลงวดนี้ออกวันที่เท่าไหร่ทุกคน วันที่หนึ่งใช่ไหม วันที่หนึ่งบอก หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม ใช่ไหมครับสามเจค่ะสวัสดีค่ะมาช้านิดนึงใครใครมาช้า ผมเหรอ <laughs> นะ ผมว่ามันปังดีเพราะหายทางโทรศัพท์หรือมันปัง นะปังแบบเด้งๆเลยนะครับสวัสดีคุณบอลรูนนะครับคุณน้ำหวานคุณแม่ประนอม สวัสดีคุณอัมพันธ์ครับอ่ะมาจากตัวเปิดรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกครับ แม่ให้เก้าอี้แล้วเด้อครับคุณแม่สวัสดีคุณอุไรนะครับสวัสดีครับ อ่ะตัวเปิดรัฐบาลนะครับทุกคนฟังทางนี้ เบิงเบิงเบิงพี่น้องอ่ะหัว หัวกลมๆหัวกลมๆมีขีดแน่จากหน่อย หัวกลมๆมีขีดแน่จากหน่อยนะครับนะอ่ะทุกคนคิดว่าเลขอะไรจ๊ะสวัสดีคุณแม่ยุพาคุณนัชชานะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดไปได้ สิบสี่นาทีสามสิบห้าวินาทีนะครับ โอ้แมน เออแมนแมนสิบสี่นาทีกว่าๆพี่น้องนะครับนะเข้ามา อ่าสวัสดีคุณลูกน้ำนะครับสวัสดีครับ อ่าพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยทุกคนนะ อ่าขอคนที่พร้อมจริงๆนะครับเนาะเลขตัวเปิดรัฐบาลวันนี้จะเป็นของทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดรอบนี้ใครต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลก็จิ้ม โอ้ย วันนี้หาวหลายรอบเลยได้เมื่อนี้ บ่ค่อยได้นอนพี่น้องนะ ตั้งแต่ตั้งแต่มีเจ้าตัวเล็กนะครับสองคนนี้ นะไม่ ไม่เคย <laughs> บ่เคยนอนเต็มอิ่มจ้าเสียพี่น้องนะครับตั้งแต่มีสองตัวเล็กเนี่ย เออตั้งแต่มีเบียาเบต้ามานี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ไม่มีคืนใดเลยนะครับที่แบบเออได้นอนเต็มอิ่มนะ เออ ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยประมาณปี อ่ะประมาณปีกว่าๆแล้วปีสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้ว ไม่มีวันไหนเลยนะที่แบบจะได้ ซีเดนอนแบบเต็มอิ่ม <laughs> ไม่มีเลยนะเออนะทุกคนเนาะคือแบบ นะแล้วแล้วแล้วช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ก็ต้องดูน้องเขาเป็นพิเศษนะเออน้องเบต้าเนาะตอนนี้ก็ เพิ่งจะได้สามสามเดือนนะเพิ่งเพิ่งจะได้สามเดือน เต็มเมื่อวานนี้ นะครับโอ้ย บ่บ่เคยเลย นะครับปีกว่าๆแล้ว อ่า ไม่เคยได้นอนเต็มอิ่มเลยทุกคนเป็นคือกันบ่ ผู้ใดมีลูกมีหลาน ไหนใครมีลูกมีหลานบ้างตอนนี้ลูกหลานตัวเล็กๆอ่ะมีไหมครับ มีบ่ ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะคือเด็กในช่วงนี้นะครับเด็กในช่วงปีกว่าๆนะเออตั้งแต่แรกเกิดจนฮอดปีกว่าๆสามปีก็มีเด้สามสามสามปีนี้บางวันก็จะ อาจจะไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าปีกว่าๆสองปีนี่ก็ตื่นอยู่ นะครับ แต่ถ้ามีน่าจะความรู้สึกเดียวกันกับผมนะ <laughs> สามขวบใช่ไหม <laughs> ครับสามขวบก็ถือว่าดีดีอยู่นะ เออเด็กสามเดือนกำลังน่ารักใช่ครับ <laughs> มีค่าคุณอำพันธ์นะเด็กสามเดือนกำลังน่ารักใช่ใช่ใช่ขนาดบ่ได้นอนก็ยังอวบอยู่ โอ้ย แห่งบ่ได้นอนนี่แหละครับนะอ่าร่าง ร่างกายคือคือร่างกายของคนเราเนาะปกติมันต้องพักผ่อนเพียงพอแล้วการเผาผลาญ พลังงานในร่างกายมันจะดี